สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหนิงกกตูมนะคะ นี่ตอนนี้น้องต้นอ้อ
นั่นอ้อนั่งของนี้เนี่ย
ได้ของ อ่า ได้ของไอของ เอฟ ซี ฝากมาให้ใช่ไหม โอ้ เอฟ ซี ฝากมาให้กล่องมาเล่อเลยนะคะ
ไม่รู้อะไร
เอาน้องต้นอ้อกำลังตัดนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะเอามาลุ้นมาลุ้นว่าเป็นอะไรนะคะ
มีอะไรเนาะ
อ่า อะไรเนาะต้นอ้อ อ่ะ ตอนนี้ต้นอ้อเป็นคนตัดเองเลย อ่า
มีด นั่นละใช่นั่นละ
ใช่นั่นแหละ ค่อยๆตัด เดี๋ยวน้องเขาก็ค่อยๆทำตัดไปทีละเล็กละเล็กเออ
เออ
เนี่ย เป็นจังสั้นละ อ่า ได้ไหม เออ ข้างนี้
ไม่รู้อะไรเนาะ
เออ
เราจะได้กินด้วยไปเนาะมีของกินไหมเนาะ
หนักไหมต้นอ้อยกดูสิ
ถ้าเป็นขนมก็ขอ
สะเล่าสะเล่าบางดูหูหนักอยู่เนาะ
โอ้
โอ้
สงสัยจะเป็นขนมโอ้
หนักอยู่จ้าต้นอ้อ
โอ้ได้กินขนมมาแล้ววันนี้
เอ้ย จะเป็นขนมหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าชุดลำสวยบ่เนาะ อะไรเอ่ย
ตัดอีก ตัดอีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดเนี่ยตัดืเนี่ย
อ ม อะไรเนาะ ต้นอ้อได้รับอะไร
นั่นนะตัดเลยไม่ต้องกลัวมันขาดหรอกตัดเลยเชื่อเชื่อเลย
ลุ้นๆ เออ ใช่ตัดแหกไปเลยต้นอ้อ เออแหกไปเลย
ตัดเลยแต่มันขาดไปโลด แทงจั่วไปโลดนะ
ให้มันขาดไปโลด ระวังมือด้วยลูก
อืม
อืม
ตัดจั่วไปโลดเออ
อ้าว ยายทำ ยาย เออ เดี๋ยวยายตัดเอง เดี๋ยวยายตัดให้ นี่ ยายตัดจะได้เร็ว
อ้าว
อ้าวเปิดเอง
เปิดเลย
ทีนี้เปิดเองแทนแทนแทน
อ่าเปิดเลย
แทนแทนแท
ยังไงเปิดนี่เออ
น เออ แทนแทนแทน โอ
โอ้โหมันคืออะไรนะ
้ อ้าว อุ้ย
โอ
อะไรนี่
้
เปิดดูสิ
อ๋อเครื่องทำผม
เครื่องทำผม ว้า
โอ้ย
ว
อะไรนะโบเหรอ
โอ้ย เป็นโบเหรออันนี้นะโบใส่ผม
โอ้โห
โอ้ ใส่ผมให้ลำ อ
โอ้โห
ื ม เวลาม้วนผมน่ะ
อื
เวลาม้วนผมแล้วก็เอาใส่ที่ม้วนผมอย่างนี้
ม โอ
โอ้
โอ้ยขอ
ใช่เลย
ขอยืมหน่อยเด้อบาทนะ
นี่ โอ้ย ขอยืมเด้อเด้อว่าสั่น <laughs> ผู้สิยืมก็ตายืมเหรอเด้อ
เออขอยืม โอ้ยถ้ายืมก็ได้
เออเอาอะไรนี่
มันคืออะไรอ่ะ
ยางรัดผม
โอ้โห
โอ้โห
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นกล่องเลย นี่คืออะไรอีก ฮะ
สมุด
สมุดเขียน
คืออะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
กระป๋องน้ำบ่
อุ้ย
โอ
โอ้โห้
ยยายนี่ถึงโอ้โห
โอ้ ยขอยืมหน่ เด้อ
ขอยืมหน่อยเด้อเดี๋ยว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 มาดูมาดูมาชม
โอ้ยขอใช้ลำแน่
อันนี้คือที่ ปัดแก้ม
อ่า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 นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้เขียนคิ้ว อันนี้หวีคิ้ว ปัดตา ปัดแก้มปั
อ่ะแกะไว้แกะไว้
ด อ๋ออันนี้กิฟ อันนี้เป็นกิฟ
อะไรเนี่ยโอ้โห
กิฟปักผมโอ้ยน่ารักเลย
กิบกิบกิบ โอ้โห
นี
ขอบ้างเด้อข่อมาเด้อ
อ้าวขออีกแล้ว <laughs> อ้ายต้นอ้อเอ้าอันนี้คืออะไรนี่
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ผม
สายผม
ผมที่หนีบผมให้เป็นไฮไลท์หนีบผมตามนี่ตามนี่โอ้ยใช่เลยเอ้าเอ้า
อ๋อที่หนีบผมโอ้
ใช่ใช่มาลองดูต้นต้นอ้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลองอย่าลอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลองแกะดูนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกลองเออแกะดูหน่อยก่อนเออเออใช่ใช่
อ่าอ่า
อะอะไรมั่งอะไรมั่ง
นี่คืออะไรอ่ะ อ่ะก็แกะให้หมดจะได้ขอ
เออจะได้ขอเออ
เออเตรียมขอแล้วเนี่ย
โอ้ยเตรียมขอแล้วมีคนเตรียมขอ
โอ้โห มีมีมีอะไรอ่ะมีอะไรมาแบ่งแบ่งแบ่ง
โอ้ยอะไรเนาะอะไรนี่
โอ้ยแบ่งเด้อแบ่งเด้อ
อะไรนะ ม้วนผมอีกมั้ง
มีอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้
ตอนนี้ยายเอ็ดดี้ยิ่ง
ย ขอเล
ขอเลย
ยขอเลยนี่ขอเลย
โอ้โห อันนี้ยิ่งสวยมากเลย
เอออันนี้แหละขอเลยแหละ
สองอย่าง อ้าวอะไรอีกนี่
อันนี้เนี่ยโอ้ยจะขอแล้วทีนี้
โอ้ยโอ้อะไรนี่โอ
อืม โอ้โหกิฟกิฟ
้อันนี้ก็คลิปหนีบผมเขาเห็นผมยาวเด
โอ้ ย มีกี่อันเนี่ย้เนี่ยเนี่ยโอ้โห
เออว้าว
อ้าวเอาคาดผมสิ
อันนี้คาดผม
เอาคาดดูคาดดูคาดเลย
อืมโอ้อันนี้ก็หนีบผม
เอาคาดเลยคาดเลย
โอ้โห นี่คาดเลยคาดเลย
โอ้โห
โอ้
สวยระยิบระยับเลย
แจ๋ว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 เลย
อืม
โอ้ย อ่ะ โอ้โห
โอ้โหเนี่ยคืออะไรอ่ะเนี่ย
อะไรนี่อะไร อะไรนี่อะไร
นี่คืออะไรเนี่ย
โอ้ยแกะเอาลุ้นลุ้นอันนี้เป็นอะไรห่อดีมากเลยเป็นอะไรเด้คือห่อดีแท้กลัวแตกอะไรเนาะอะไรเนาะอะไรเนาะ
อืม อืมหมดแล้ว อื ม
อะไรวะสองชั้นห่อสองชั้นสามชั้นกลัวแตก
อื
อะไรวะอะเหอ
ม อะไรอ่ะ
อะไรอะไรโอ้โห
โอ้
โบ
ย โบโบขอบ้างขอบ้าง
โอ้ไอ้นี่ ไอ้นี่ใส่คอใส่อะไรตุ้มหูด้วยวะ
โอ้อันนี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 ้ในไอ้นี่ในสายใส่คอเวลาลำไง
อ๋อสายใส่คอเวลาลำ
โอ้ยจิ๊บโอ้โห
โอ้อันนี้ยางรัดผม
ยางเหรอ
เออใช่อุ
โอ้โห้
ย
โอ้โห
ยางรัดผม
ขอบ้างขอบ้าง
โอ้อันนี้กิ๊บดำเพียบหมดเลยอันนี้ก็กิ๊บหนีบผมโอ้
อืม โอ้โห โอ ยโอ้ยนี่นี่ไงกิ๊บดำนี่
นี่กิ๊บดำอีก โอ้โห
มันคืออะไรอ่ะอ้อ
เพียบเลย โอ้โหคืออะไรนี่อะไรนี่
คืออะไรอ่ะ ไหนมันคืออะไรอ่ะ
ไหนอะไร
อ๋อไอ้ที่นี่ไง
อะไรยาย
ไอ้ที่แปะแปะหน้านั่นแหละ
แปะแปะหน้า
เออโอ้โห
โอ้โห
ยกิฟเหรอ
กำแขนนะนี่กล้องแขน
อ๋อไม่ใช่โอ้กำไลแขน
ใส่แขนกำไลแขน
ใส่แขนเวลาลำโอ้โห
โอ้ โห อันนี้ยางรัดผมโอ้โห
ยางรัดผมโอ้ยยังมีอะไรอีกเมาอีก
ขอแบ่งแล้วขอแบ่งแล้วเยอะขนาดนี้ต้องขอแบ่งแล้ว
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
โอ้ยังยังเหลืออยู่เหรอ
ไหนอ่ะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไหนล่ะลืมมันดีในนั้นน่ะ
โอ้โห
เออ
เออว้า
แล้วในถุงนั้นนั่นนี่นี่อีกถุงนี้ยังไม่ได้แกะ
โอ้ใช่ใช่ถุงนี้ยังไม่ได้แกะ
เออถุงนี้ยังไม่ได้แกะโอ้โหไอ้เราก็เตรียมขอให้เรา
โอ ยดูสิเจ้าของหน้าบานเลยยิ้มหน้าบานเลย
ไอเรา ไอเราเตรียมขอให้เรา
นี
กันไกลเลย่ลูกกันไกลตัด
โอ้โห
อืม
ยิ้มซะหน้าบานเลย โอ้ อะไรเนาะอะไรเนาะอะไรเนาะ
โอ้
วีวีเฮา
เฮ้อ
ไหนไหนดูสิดูสิ
ดูสิออกมาเลย
ตัดเลยลูกตัดออกเลย
ไหนเอาออกทีแตกตัดเลยตัดเลย
ออกมาเลย ตัดเลย
หรือว่าอะไร มันคือมันเป็นแสก
เนาะ
ไหนดูสิมันคืออะไรเนาะ
อืมใช่เลยใช่หวีหวีเหาจริงจริง
นะ พี่พี่เฮา
เออ
โอ้โห
ป่าหวีหวีเหามาทั้งเป็นโหลเลย
แล้ว แล้วอย่างนี้น่ะมันเหามันจะอยู่บ้านนี่เนี่ย
โอ้ย
โอ
อยู่อ้ยู่เหามันออกนะนี่น่ะอ๋อ
โอ้
ป้า
อันนี้น่ะ อ่า
เอามาเป็น
คุณป้าเขาบอกว่าป้าวาสนาบอกว่าเอาไปแบ่งเพื่อนด้วยกลับเอาไปแบ่งเพื่อน
หวีเลย อ๋อ อ๋อ
อ่าเอาขอบคุณหน่อยขอบคุณคุณป้าวาสนา
โอ้โห
ขอบคุณคุณป้าวาสนานะคะ
เออนะคะ
จ้าโอ
อ่าหนูช้อบอันไหนหนูชอบอันไหน
ย ดีใจหมดเลยชอบทั้งหมดเลย
เอาติดติดให้สักอัน
ติด
อ่ะ
มาบอกมาจะมา
ให้สักอันติด
อ่ะติดติดผมดูสิ
ติดให้
อ่าติดอันไหนติดอันไหน
นี่ติดผมดูสิ เอ้ยอันนี้นี่ไปติดหน่อยอ่า
เอาไปติดไปติด
หนูจะติดอันไหน
เอาหวีเอาหวี
อันนี้ อ้าว
หนูจะติดอันนี้เหรอ
โอ
ใช่ใช่อ่ะนี่นะคะ
้
อ้าวลองติดให้หน่อย
เอาติดติดเลยติดเลยเราเอาปิดไว้ลูกอันนั้นน่ะเก็บไว้
โอ้ มันเป็นไฮไลท์ได้นี่นะนี่ปิ๊บปิดแท็บเลยได้นี่ขึ้นมาคักแต่นอ อุ้ยฮะนะสวยแล้ว <laughs> อุ้ยสวยแล้ว
อืม อืม
<laughs> โอ้ สวยจริงๆอุ้ยแจ๋วเลยเว้ย
อ่าเอาเก็บทีนี้
<laughs> เออ
อืมเก็บทีนี้ไว้
โอ้โห
อืมเก็บทีนี้ไว้
ติดเต็มผมเต็มหลังผมเลยเวลาเราเอาออกเราก็เก็บใส่ถุงไว้เหมือนเดิม
เอาเก็บไว้ดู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 เอา
นี่ อ่ะเก็บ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 
เอาทำทำ
เก็บเก็บเก็บ
เออเก็บทีนั้นเอาไว้
โอ้ยเยอะมากเลย
อืม
นี่อันรัดผมนี่ ป้า
อืม
เอา
นี่
กิ๊บแบ่งพี่หมิวบ้างด้วย
นี่ โอ้ยใช่ใช่ใช่นี่โอ้ยนี่แบ่งหน่อยนี่นี่แบ่งย่าหน่อยนี่พี่ยางรัดผมนี่
เออแบ่งแบ่งมันเด้อ แบ่งพี่หมิวนำ
เห็
<laughs>
เด้
นเห็น
ยิ้ม
เด้อ
เห็นเห็น
เลยยิ้มเลย
เยอะขนาดนั้น
ไดโนเสาร์ในหัวพี่หมิวไหม
ยิ้มเลยยิ้มเลยอ่า
ตัวใหญ่เลยนะ ไดโนเสาร์ในหัวพี่หมิวอ่ะ
อ่าเก็บเก็บจะใส่บาตรไหวไหมนี่โอ้โห
อืมอย่างเยอะเลยนะคะ
ใช่ยัง
อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะค
เยอะเลย
เอายังไม่ได้ทำ
ะค่ะขอบคุณมากๆนะ
อืม
สีเลย
คะนะคะ
นี่
อ่า
อ้าวทำทำทำ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก็มาดูนะคะว่า
ติดผมให้หน่อย เป็นไง
ได้อ่ายางรัดผมแล้วจะ
เอ อ ติดผมติดผมนี่
มันมีจะติดแบบไหนนะคะนี่ค่ะ ก็
เออ
ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แจ๋วเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีนะคะ อยู่กับฮันนี่